โอเคครับ คราวนี้ผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็คือ pedal นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่มีหน้าที่ก็คือ เคาะ เบสดรัมนะครับ ตัวนี้จะเป็น double pedal นะครับ ก็คือมีหน้าที่ 2 การเล่นก็คือจะใช้ 2 เท้าของเรานะครับ เป็นต้น การเหยียบจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ ก็คือ การเหยียบ แบบครึ่งใบ ผมเรียกว่าครึ่งใบนะครับ โดยใช้ ตรงหัวเท้านะครับ เหยียบอันนี้ กับการเหยียบแบบเต็มใบนะครับ ก็คือใช้ส้นเท้าในการกระแทกลงเลย อันนี้ก็จะได้แบบหลายวิธีแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับ ส่วนผมก็จะชอบแบบครึ่งใบครับ ก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง โอเค ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น pedal ของ hi-hat นะครับ มีหน้าที่ปิดเปิด เป็นต้นนะครับ ความสัมพันธ์ของเท้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแนะนำในบทต่อไปครับผม